การตอบโต้ของเจ้าทั้งหมดมีแค่นี้อย่างนั้นหรือ เมื่อก่อนข้าไม่เข้าใจเป็นอย่างมากว่าทำไมชีวิตของข้าถึงเต็มไปด้วยความรู้สึกไร้พลัง ในตอนที่เจ้าบอกกับข้าว่าทั้งหมดเป็นแค่เพียงเรื่องราวที่อยู่ในนิยายเท่านั้น ตอนนั้นข้าโกรธมากจริงๆ แต่ก็ไม่สามารถโทษเจ้าได้ เพราะเจ้าก็ถูกโชคชะตาล้อเล่นเหมือนกัน พวกเราไม่มีใครผิดหรอกนะ ในตอนที่ข้าเดินไปข้างหน้านั้น ข้าพบว่าในโลกนี้มันยิ่งใหญ่และอลังการมาก ไม่ว่าจะเป็นนกที่บินอยู่เหนือหัว หรือหญ้าเขียวๆที่อยู่ใต้ฝ่าเท้า หรือจะเป็นลมพัดกิ่งไม้และใบไม้เมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึง และเรือสำราญที่แล่นเข้าออกทางตอนใต้ของแม่น้ำในตอนกลางคืน แม้จะลำบาก สิ้นหวัง หรือว่าความตาย ก็ล้วนเต็มไปด้วยเสน่ห์อันไม่อาจต้านทานได้ แม้ว่าความทรงจำอันยาวนานจะเต็มไปด้วยความสับสน แต่ความเจ็บปวดที่ซับซ้อนของความทรงจำที่แตกต่างกัน ก็ทำให้ผู้คนสิ้นหวังในบางครั้ง แต่ว่า ข้าไม่รู้สึกเสียใจ เพราะข้ากำลังก้าวไปข้างหน้า และเผชิญกับอนาคตที่ข้าสามารถตั้งตารอได้อย่างไม่สิ้นสุด แต่ว่าเจ้าต่างหากที่ทำทุกอย่างซ้ำๆตลอด ขอบคุณเจ้ามาก ที่สร้างข้าขึ้นมาทำให้ข้ามีโอกาสได้เห็นทุกอย่างและได้รับประสบการณ์ทั้งหมดนี้ แต่เดิมทีข้าคิดว่าเจ้ามีความเพียรและความดื้อรั้นที่น่าชื่นชม ข้าอยากจะเห็นว่าเจ้าไปได้ไกลแค่ไหนสำหรับเรื่องราวของเจ้า ความร่วมมือของเจ้าที่กล่าวถึงนั้น สามารถละทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้อย่างนั้นหรือ ขอโทษด้วยนะ ที่ข้าไม่สามารถทอดทิ้งตัวเองได้ ดังนั้นข้าก็เลยเลือกที่จะเห็นแก่ตัว ตอนนี้ดูเหมือนว่า เจ้าก็ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้นจริงๆ เจ้าหาคำตอบตั้งมากมายขนาดนั้น แต่ว่าเจ้าก็ยังหาไม่พบ เจ้าต้องเสียใจ เหนื่อย เจ็บปวด ทรมานจนหมดหวังและหนีไปในที่สุด เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ ข้ารู้ว่าเจ้ายังอยู่ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ ที่นี่ก็คงหายไปตั้งนานแล้ว เรื่องราวนี้ก็คงจะหายไปจริงๆแล้วเหมือนกัน น่าสงสาร ข้าสงสารเจ้า เจ้าไม่เคยสิ้นหวังอย่างแท้จริง เจ้ายังคงยึดมั่นในความหวังอันริบหรี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเจ้าทิ้งภาพหลอนไร้สาระของความล้มเหลวไว้เบื้องหลัง แต่ว่าเจ้าคาดหวังอะไรอยู่ล่ะ เจ้าคาดหวังว่าโชคชะตาจะสงสารเจ้าและสวรรค์จะให้จุดเปลี่ยนแก่เจ้าอย่างนั้นหรือ หรือเจ้าคาดหวังว่าจะมีฮีโร่ที่น่าทึ่งมาช่วยเจ้าอย่างนั้นหรือ อ๋อจริงด้วยนะ เกรงว่าเจ้าคงไม่รู้ว่าในตอนที่ข้าเขียนและอ่านนิยายของเจ้านั้น โลกที่ข้าเขียนไว้จะไม่หายไป แม้ว่าข้าจะหายไปก็ตาม นางตัวใหญ่ซับซ้อนและสดใส และข้าคิดว่านางกลายเป็นความจริง และเจ้าก็เกิดใหม่แล้วนับครั้งไม่ถ้วน แต่เจ้าก็ไม่สามารถมอบจิตวิญญาณให้กับโลกนี้ได้ ความสับสน ความไร้พลัง และความสิ้นหวังทั้งหมดของเจ้ามาจากสิ่งนี้ใช่ไหม สิ่งที่เจ้าทำมันไม่ได้ ข้าทำมันได้แล้ว คำตอบที่เจ้าหาไม่พบ ข้าคิดว่าข้าหามันพบแล้ว และเจ้าก็ไม่ได้สำคัญเท่าที่เจ้าคิดหรอกนะ ตอนนี้เจ้าสามารถยอมแพ้ได้แล้ว เจ้าไปจากที่นี่ได้แล้ว ไม่ว่าจะมีเจ้าหรือไม่ โลกนี้ก็ยังหมุนอยู่ พูดมาก หุบปากไปเลยนะ ไม่ได้พบกันตั้งนานเลยนะ เย่เสี่ยวหยูวิธีจัดการกับพวกที่หัวแข็งนั้น การยั่วยุเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้ว